คลิปมาร์ช จุฑาวุฒิร่วมงานแต่งโดนดราม่าถล่มเละคาไอจีค่ะ เป็นคลิปนักแสดงหนุ่มมาร์ช จุฑาวุฒิได้โพสต์ลงในไอจีกลายเป็นประเด็นดราม่าจนได้ค่ะ หลังเจ้าตัวไปร่วมยินดีกับบ่าวสาวในงานแต่งคนสนิท ซึ่งมีช็อตหนึ่งที่เจ้าตัวได้ใช้เท้าเตะช่อดอกไม้พร้อมระบุว่า เมื่อเจ้าบ่าวโยนช่อดอกไม้ให้เพื่อนๆ เวลาของผมก็มาถึง คำเตือนเมื่อคุณสนุกในปาร์ตี้เกิน อย่าท้าทายกับระบบ แต่หลายคนดูแล้วไม่ขำกับคลิปค่ะ จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สนั่นไอจีมีหลายคนเข้าคอมเมนต์เชิงต่อว่าทำไมดูแล้วเสียความรู้สึกกับการแสดงแบบนี้จัง วันพิเศษของเพื่อน ดอกไม้นั่นเจ้าบ่าวเขามอบให้เจ้าสาวละ ไม่น่ารักเลย รู้ว่าเป็นคอนเทนต์แต่ขาดความรู้สึก รู้แล้วรู้สึกแย่จากคนจัดดอกไม้ทำไมไม่น่ารักเลยคะ ดอกไม้กว่าจะโตกว่าจะถูกนำมาจัดเป็นช่อในงานมงคล สวยงามกลับมาโดนเหยียบย่ำใจร้ายถึงจะไม่มีชีวิตแต่ผู้ชายที่ทำแบบนี้บ่งบอกนิสัยที่แท้จริง ดูคนอย่าดูแต่ภายนอกนะสาวๆ